คำถามที่เราจะถามถามว่าไก่อายุโดยเฉลี่ยแล้ว อายุยืนกี่ปี
โดยมากมันจะโดนเชือดซะก่อนนะ
นี่แหละ ถ้ามันเลี้ยงกันปกติแล้วเนี่ย อย่าให้คนอื่นเห็นนะครับ ปิดคำตอบเอาไว้ ปิดคำตอบเอาไว้นะครับ
โดยมากมันจะลงหม้อแกงซะก่อนนะ
อย่าให้คนอื่นเห็น โดยเฉลี่ยแล้วมันจะเข้าหม้อซะก่อนนะฮะ เข้าหม้อแกงหม้อตุ๋น
ไม่ให้ใครดูใช่ไหม
มาอย่าให้ใครดูนะครับ อย่าให้ใครดู
คุณป้ามาเรียก่อนครับ
เดี๋ยวนะฮะทีละท่านฮะทีละท่านฮะ
สอง เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ทีละท่านนะครับ สองปีนะฮะ
สองปีครับ ค่ะ
สองปีเดทเลย
ค่ะ
ปกติเนี่ยนะฮะไม่ต้องไปเชื่อไม่อะไรนะสองปีนะฮะสองปี
ค่ะครับ
คุณกรุงฮะเท่าไหร่ครับ
ซุปเปอร์ลูกทุ่ง
สิบเอ็ดปี
เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เปลี่ยนไม่ได้ เท่าไหร่ครับ
อ้าว
เท่าไหร่ฮะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปีนะฮะแปด
บอกไก่ชนด้วยนะพี่เอสบอกไก่ชน
แปดปี สองปีสิบเอ็ดปี
เคยเลี้ยงเคยเลี้ยงเคยเลี้ยง
ต่างคนไม่ค่อยได้ใกล้เคียงกันเลยนะ
ไก่นี่แต่ว่ามันจะติดคนเลี้ยงมันจะเดินตามไปโรงเรียนด้วย
ฮะ
ตอนเด็กๆผมก็เลี้ยงไก่
เคยเลี้ยง เด็กๆฉันเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่ขายอ่ะ
แล้วทำไมคนนี้เลี้ยงไก่บอกสิบเอ็ดคนที่ติดไก่แปดล่ะ
มันอยู่ตลอด
แล้วแต่เพศหรือเปล่าติดเพศชายเพศหญิงหรือเปล่า
ไม่ติด
อาพูนอาพูนอ่ะอาพูนเท่าไหร่ฮะ สี่อีกโอ้โหไม่ตรงกันเลยสักคนหนึ่ง
นี่ไก่อายุสั้นนี่หว่า
โอ้ อายุประมาณนะครับโดยเฉลี่ยแล้วออกมาเป็น สิบสองปีนะครับคุณกรุงเข้ารอบครับโอ้โหคุณกรุงนะครับท่านแรกนะครับ